อ้าววันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าหอยทากกันครับเพื่อนๆอะไรครับได้สีเขียวมานั่นเอง <laughs> ดูครับเจ้าหอยทากมันตามันขึ้นไปอยู่ข้างบนครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ ว้าวดูครับมันมีเสียงมีไฟนะครับโยกหัวได้ด้วยครับ แบบเป็นไฟเทคเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ครับ buffalo ควาย นี่ Brachiosaurus elephant ช้าง แล้วก็ตัวนี้ครับ ดูเด็กตกรถ โอ้ยกล้อยกล้อ แลสหนู ไดโนเสาร์ไทรเซราทอปหุ่นยนต์ ไดโนเสารัสหุ่นยนต์ คิงคอง เอ้ยไม่ใช่ดิ ลิงอูรังอูตัง ตัวนี้ก็คือเจ้า
ไม่ได้กิน ตอนไหน
กระรอก
ตอนนั้น
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย